อาจารย์ครับ ผมขัดสมาธิรออาจารย์มาชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ย เมื่อไหร่เข็มจะโดนผิวหนังผมสักทีเนี่ย
ปากดีนะมึงเนี่ย
ก็ผมรอนานแล้วอาจารย์
แล้วมึงจะมาสักอะไร
เสือเผ่น
หมด
พวกมึงเห็นบารมีอาจารย์หรือยัง เฮ้ย หมดแล้วกู โอ้โห บารมีอาจารย์
ส่งยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ส่งยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยเจ้าพ่อหนุ่ม bad boy bad boy ส่งยัง bad sad ยังบ่อยปล่อยเธอ
มึงรู้จักไอ้แจ๊ดก็มาดีครับป่ะ
มัน cover ใครอะเหมือนทุกคนเลย มันก็เลียนแบบมันสิ
ผมทำไม่ได้หรอกครับ พี่เขาเป็นตลกรักครอบครัว
ไอ้แจ๊ดตัวการอนเลย
เรียกเลวดีกว่า
โอ้ไอ้นี่นะ ไปเล่นคอนเสิร์ตที่อุบลนะ มันไปเอาแฟนคลับ
ไอ้ที่เมียมันจับได้อะนะ
เออแล้วมันติดใจซื้อตั๋วเครื่องบินให้แฟนคลับมากรุงเทพแล้วมันก็เอาเขาซ้ำอีกทีนึง
สุพรรณก็มี
สาลี่อ่ะสาลี่อ่ะ
แล้วไอ้นี่ชีวิตจริงนะ ดูดกัญชากินน้ำท่อม แต่ไปเป็นพรีเซนเตอร์ ดาราท่านพยาเสพติด
ว่าพี่แจ๊ดกู บอกพี่แจ๊ดแน่
ส่งยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ส่งยัง bad